สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกทุกคนครับที่กำลังรับชมอยู่ทางช่องลุงธัชฮานอยลาวครับพี่น้องครับ วันนี้ผมลุงธัช มาเจอพี่น้องของเราในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 64 ครับ วันนี้ลุงธัชจะมาแบ่งปันข้อมูลครับเป็นชุด วิธีทำแต้มรวม2ตัวบนนะ แต้มรวม2ตัวบนครับ เรามาดูกันครับว่าทำยังไงและจะได้อะไรครับ มาฟังคำเตือนก่อนแล้วรับชมกันเลยพี่น้องครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับคลิปวิดีโอที่ผมกำลังนำเสนอต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น ช่องของเราสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีด้วยความหวังดีจากลุงธัช Channel ครับ มาครับก่อนจะรับชมอย่าลืมฝากกดติดไลค์กดติดตามให้ลุงธัชด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ลุงธัชเนาะพี่น้องเนาะ มาครับเมื่อกดแล้วก็มารับชมตัวสูตรเลย อันดับแรกลุงธัช แสดงวิธีทำก่อนนะครับเผื่อใครอยากจะไปคิดคำนวณ ย้อนหลังดูลุงธัชซูมให้นะครับ นี่นะครับ เป็นแต้มรวม2ตัวบนนะครับพี่น้องนะ แต้มรวมก็คือผลออกของ2ตัวบน อย่างออก6 6 1 6บวก1เป็น7ก็แต้มรวมจะต้องมี7นะครับซึ่งจะถูก มาครับวันนี้ลุงธัชเริ่มจากงวดวันที่1ธันวาดีกว่าครับพี่น้องครับตัวเลขจะได้ไม่ยาวเกินไปเนาะ สูตรที่1นะลุงธัชให้ใช้10หน่วยล่างบวกร้อยที่1 10หน่วยล่างบวกร้อยที่1บวกกัน3ตำแหน่งนี้นะพี่น้องนะ เอา3ตำแหน่งนี้บวกกันทั้งหมดแล้วมาบวกด้วยรหัส0113ทุกเที่ยวนะ ของผลบวก3ตัวนี้ครับ8บวก4ได้12ครับ2บวก0จะได้2 2บวก1ได้3บวก1ได้4บวก3ได้7 2 3 4 7พี่น้องครับ ชุดที่2มาเลยครับร้อยหน่วยที่1นะลุงธัชให้ใช้ครับ ร้อยหน่วยของที่1นะครับบวกกันแบบนี้นะพี่น้องนะ ก็จะเป็น0บวก3นะครับก็จะได้3นะ3มาบวกด้วยรหัส0 3บวก0ได้3 3บวก2ได้5 5บวก2ได้7 7บวก1ได้8 8บวก1ได้9 9บวก2ได้1นี่นะครับ ก็จะเอามาตัดกันครับเพื่อหา แต้มรวม2ตัวบนนะ2ไม่มีครับ3มา1ตัวแล้วครับคือ3 4ไม่มี7 ก็จะได้แต้มรวม3กับ7ครับ ถ้ามาแบบนี้เราก็จะได้เลข2ตัวบนอยู่20หางนะครับถ้าได้เลข2ตัวแบบนี้ ถ้าได้แต้มรวม2ตัว แต้มละ10หางครับถ้าได้3ตัวเดียวก็10หางถ้าได้7ตัวเดียวก็10หาง เมื่อ2หางก็จะเป็น20หางครับมาครับเดี๋ยวงวดสุดท้ายลุงธัชจับคู่ให้ดูนะครับ มันจะได้กี่หางกัน เรามาดูกันครับเราคำนวณจาก1ธันวามาใช้16ธันวาแต้มรวมจะต้องบวกแล้วกันจะต้องได้3กับ7ถึงจะถูกนะมาดูครับ16ธันวาออก201 303ก็คือแต้มรวม3ครับ0บวก3ก็จะเป็น3ก็คือแต้มรวมตัวนี้คือถูก3นะครับ303ครับ แต้มรวมที่ถูกคือตัวนี้นะ มาครับทีนี้มาทำงวดวันที่16ธันวาพี่น้องครับ16ธันวา10หน่วยล่างบวกร้อยที่1เลยครับ บวกกันก็จะเป็น0ครับ0บวก0ก็จะได้0 0บวก1จะได้1 1บวก1จะได้2 2บวก3จะได้5 0 1 2 5เป็นแต้มรวมอยู่ในนี้มี4ตัวอยู่ครับเอาชุดที่2มาตัดครับมันจะได้เหลือน้อยลงเนาะ มาดูครับร้อยหน่วยที่1นะลุงธัชให้ใช้นะครับบวกกันนะครับ ก็จะได้3บวก7ก็จะเป็น10เหมือนกันครับ0ไปบวก0ก็จะได้0 0บวก2ได้2บวก2ได้4บวก1ได้5บวก1ได้6บวก2ได้8นี่นะครับ0 2 4 5 6 8ครับมาตัดกันก่อนครับอันดับแรก0นะครับ1ตัวนะ1ไม่มีครับ2 5วันนี้ได้3ตัวครับก็ได้แต้มรวม0แต้มรวม2แต้มรวม5ครับ มาดูครับ30ธันวามันออกอะไรครับออก8 0 3 6 2 8 2กับ8แต้มรวมกันเป็น10ก็จะมาถูก0ตัวนี้นะครับ แต่งวดนี้มันได้30หางนะครับ ถ้าเลข3ตัวแบบนี้ถ้าเราจะเอาไปใช้ทั้งหมดได้30หาง นอกเว้นจากเราจะหาเลขเด่นมาตัดแล้วตัดด้วยหลัก ดับ อีกนะครับ ก็จะเหลือไม่กี่ชุดครับ มาครับพี่น้องครับมาทำงวด30ธันวาไปใช้17มกราเลยครับ ไปเลยครับ10หน่วยล่างบวกร้อยที่1นะลุงธัชให้ใช้ครับ นี่นะ ก็จะเป็น1บวก9ได้10บวก3ได้13ครับ3ไปบวก0จะได้3พี่น้องครับ3ไปบวก1ได้4บวก1ได้5บวก3ได้8 3 4 5 8ครับนี่ เอาหลักหน่วยมาเอาชุดอีกชุดหนึ่งมาตัดพี่น้องครับมันจะได้ทอนลงจะได้เหลือน้อยๆเนาะ ลุงธัชให้ใช้ร้อยกับหน่วยที่1แบบนี้นะครับบวกกันครับ ก็จะได้3บวก6เป็น9 9บวก0ได้9 9บวก2ได้1 1บวก2ได้3 3บวก1ได้4บวก1ได้5บวก2ได้7แบบนี้นะครับ9 1 3 4 5 7มาตัดกันเลยครับ3ตัวแรกครับ4ครับ5ครับ ได้3ชุดอีกพี่น้องครับได้3หางอีกครับ ถ้าเราใช้แบบนี้ทุกตัวก็จะได้อยู่30หางครับมาดูครับ มีแต้มรวม3แต้มรวม4แต้มรวม5ไหม17มกราเลขที่ออก3 8 4 3 9 5 9บวก5เป็น14 3 9 5 9บวก5เป็น14ก็จะถูก ชุดนี้นะครับที่ได้แต้มรวม4เหมือนกันนะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ที่ยังไม่เคย เห็นเลขแต้มรวมเดี๋ยวค่อยๆดูเดี๋ยวก็เข้าใจนะครับ แต่คงจะรู้จักกันหมดนี่แหละพี่น้องเรา ไปต่อครับทำ17มกราไปใช้1กุมภาเลยพี่น้องครับ10หน่วยล่างบวกร้อยที่1นะลุงธัชให้ใช้เป็นตัวคำนวณนะ5บวก1เป็น6 6บวก6เป็น12ครับ2ไปบวก0ก็จะได้2ไปบวก1จะได้3บวก1จะได้4บวก3จะได้7 2 3 4 7ครับ ชุดที่2เราได้อะไรพี่น้องครับเอามาเลยครับร้อยหน่วยที่1ลุงธัชให้ใช้ร้อยกับหน่วยที่1บวกกันนะ6บวก3ได้9ครับ9ไปบวก0ได้9 9ไปบวก2ได้1 1ไปบวก2ได้3 3ไปบวก1ได้4 4ไปบวก1ได้5 5ไปบวก2ได้7ครบแล้วครับตัดเลยพี่น้องครับ2ไม่มี3 4 7 3 4 7ครับงวดนี้ได้3ตัวเหมือนกันพี่น้องครับ มา ทีนี้มาทำงวดสุดท้ายมาดูผลก่อนนะครับออกอะไรออก9 1 2 3 0 7 0บวก7ได้7แต้มรวม7นะครับ นี่คือแต้มรวม7ของเราพี่น้องครับ ถูกนะครับ ทีนี้มาทำงวดปัจจุบันครับทำงวดนี้เอาไปใช้16กุมภาเลยครับ10หน่วยล่าง บวกร้อยที่1ก็จะได้เป็น9บวก7เป็น16 16บวก6เป็น22ได้2 2ไปบวก0จะได้2 2บวก1ได้3 1 3บวก1ได้4 4บวก3ได้7 2 3 4 7ชุดที่2ก็จะเป็นร้อยหน่วยที่1นะครับบวกกันนะร้อยกับหน่วยครั้งที่1แบบนี้นะ ก็จะเป็น6บวก5พี่น้องครับ6บวก5ได้11ครับ11ได้1ไปบวก0ก็จะได้1ครับ1ไปบวก2จะได้3 3บวก2จะได้5 5เดี๋ยวนะครับ1บวก0ได้1 1บวก2ได้3 3บวก2ได้5 5บวก1ได้6 6บวก1ได้7 7บวก2ได้9นี่นะครับ ครบแล้วพี่น้องครับลุงทัศน์จะตัดเลยนะ2ไม่มีครับ3 4มีไหมไม่มีครับ7ได้3กับ7พี่น้องครับ เดี๋ยวนะ2ไม่มี3 3ที่ถูกกัน4ไม่มี7เหลือ2ตัวแต่มันก็เคยเหลือนะครับ2ตัวเคยได้อยู่นะ อย่างงวดนี้ตัดแล้วก็ได้3กับ7เหมือนกัน ปกติมันจะเข้ามา3ตัวตลอดเนาะงวดนี้ได้2ตัว แต่ก็เคยถูกครับ2ตัวถึงวันนี้ ก็ได้3กับ7เหมือนกัน เมื่อได้3กับ7เดี๋ยวลุงทัศน์จับคู่ให้เลยครับ3แต้มรวม3แต้มรวม7เนาะนี่นะครับ3ก็จะมี0 3 1 2 2 1 3 0 4 9 5 8 6 7 7 6 8 5 9 4ที่ผลบวกลงท้ายได้3นะครับมีอยู่แค่นี้ครับจะได้อยู่10หาง4บวก9ก็เป็น13มาดูส่วนของ7ครับมีอะไรมั่งครับ0 7 1 6 25 34 43 52 61 70 89 98 นี่นะครับ ที่ได้นะ มาทีนี้ลุงธัชจะเน้นให้นะครับอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวของลุงธัชนะครับไม่มีอะไรนอกเหนือจากนี้นะ ชอบคือชอบนะครับเข้าใจง่ายๆเนาะแล้วลุงธัชจะคัดให้ครับ ลุงธัชคัดออกมาไม่ใช่ว่ามันจะถูกนะพี่น้องครับบางทีอาจในนี้อาจจะไม่มีสักตัวส่วนมากจะเป็นซะแบบนั้นแหละ เรามาดูกันครับตัวที่ลุงธัชคาดว่าน่าจะมีโอกาสมามากที่สุดนะงวดนี้ครับ30คัดมาตรงนี้นะ03 30 07 16 61 12 21นี่นะครับที่ชอบมา ถ้าชอบหลัก ร้อยนะครับลุงธัชใส่ให้นะ303 203 403 330 230 430 307 207 407 316 216 416 361 261ครับ แล้วก็461ครับ แล้วก็321ครับ312 212